สวัสดีค่ะทุกทุกท่านมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง ซี วี ดอท มี วันนี้เป็นวันพุธที่หนึ่งกุมภาพันธ์แล้วนะคะก่อนจะเข้ารายการเนี่ยอาจารย์รักษ์จะขอแนะนำอีกรายการหนึ่งค่ะก็คือรายการรักเลขเด็ดนะคะอันนี้ทุกท่านนะคะจะสามารถที่จะไปรับชมได้ในช่องทาง ซี วี ดอท มี สาม บี บี คิกะทีวี YouTube แล้วก็ TikTok ค่ะเพราะว่ารายการรักเลขเด็ดเนี่ยจะเป็นการวิเคราะห์ตัวเลขนะคะโดยเฉพาะในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าดวงชะตาของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนวันเสาร์แล้วก็วันจันทร์เนี่ยวันนี้นะคะหากใครจะทำอะไรใหม่ๆจะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเนี่ยบอกเลยบอกได้เลยนะคะว่าเป็นวันที่เหมาะมากๆเลยคุณจะประสบความสำเร็จนะเพียงแต่ว่าคุณจะต้องลงมือไปบริหารเองลงมือทำด้วยตัวเองถึงจะประสบความสำเร็จเรื่องบริวารเนี่ยอาจจะมีปัญหานะคะให้เราต้องหนักอกหนักใจบ้างเล็กๆน้อยๆถ้าถามเรื่องการเงินกับโชคลาภมีแค่ผิวๆเท่านั้นค่ะสำหรับคนที่เกิดวันพุธวันจันทร์แล้วก็วันศุกร์เนี่ยบอกได้เลยค่ะวันนี้ปังในเรื่องของโชคลาภและก็การเงินนะคะเรื่องการงานน่ะมันไปได้เรื่อยๆนะคะไม่ต้องวิตกกังวลอะไรมากมายนักแต่ให้ระมัดระวังเรื่องของความรักสักนิดนะเพราะว่ามันจะมีการขุ่นใจกับคนรักนะคะหรืออาจจะเป็นเพื่อนที่คุณสนิทก็ได้ใจเย็นๆร่มๆเข้าไว้ค่ะอย่าให้เรื่องเล็กเนี่ยกลายเป็นเรื่องใหญ่สำหรับสีมงคลวันนี้จะเป็นสีเขียวสีม่วงสีขาวแล้วก็สีน้ำเงินส่วนใครก็แล้วแต่ที่อยากจะสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลนะคะในรอบสัปดาห์นี้นะคะก็จะเป็นพระพิฆเนศหลวงพ่อฤาษีลิงดำหลวงปู่ทวดแล้วก็องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่ทุกท่านค่ะสามารถไปสักการะขอพรในเรื่องต่างๆได้นะคะส่วนเรื่องของเครื่องประดับเสริมดวงนะคะในรอบสัปดาห์นี้นะให้ใช้นิลคริสตัลเพชรหรือเครื่องเงินนะคะสวมใส่ติดตัวไว้เลยเพราะสิ่งนี้นะคะจะเป็นสิ่งหนึ่งที่เรียกโชคลาภเรียกความเป็นมงคลมาให้กับผู้ที่สวมใส่นั่นเองมาดูกันค่ะว่าคนที่เกิดในเดือนกุมภาพันธ์นะคะหรือเกิดในวันนี้แล้วเราต้องการทำบุญเสริมดวงวันเกิดนะอาจารย์รักก็ยังเน้นในเรื่องของการฝังลูกนิมิตหรือทำบุญเกี่ยวกับโลงศพค่ะเพราะอานิสงส์ตรงนี้จะทำให้คุณนะคะแคล้วคลาดนะคะปลอดภัยนะคะจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวงข้อสำคัญนะสุขภาพก็ยังแข็งแรงแล้วก็จะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะก็จะมีความเจริญก้าวหน้าโดยเฉพาะในเรื่องของการงานอาหารนะคะที่จะใส่บาตรก็ดีทำบุญเลี้ยงพระหรือถวายสังฆทานก็ดีเนี่ยขอให้มีสับปะรดอยู่ในนั้นนะคะจะเป็นเอ่อแกงคั่วสับปะรดก็ได้นะคะสับปะรดกระป๋องนะคะเป็นผลไม้กระป๋องสับปะรดเชื่อมพวกนี้ได้หมดเลยนะเพราะว่าตรงนี้จะเป็นเคล็ดค่ะคุณจะได้มีหูตาที่กว้างไกลค่ะแล้วก็จะทำอะไรนะคะกระแสของการเงินก็จะไหลเข้ามาในกระเป๋าเราหลายเส้นทางนะคะแล้วก็เราจะมองเห็นช่องทางนะคะในเรื่องของการรับทรัพย์รับโชคเราจะมีช่องทางในเรื่องของการรวยด้วย มาดูกันสักนิดค่ะว่าเมื่อวานตัวเลขที่วางไว้เป็นอย่างไรกันบ้าง ในรอบ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น เลขที่ออกคือ สี่หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ สองหนึ่ง รอบนี้ตัวเน้นเลขหนึ่งเข้ามาในหลักสิบบนหลักหน่วยบนแล้วก็หน่วยล่าง ชุดวินค่ะยังเข้ามาสองตัวล่างตรงๆเลยคือเลขสองหนึ่งนั่นเอง มาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด่นประจำวันพุธที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ ในรอบ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขสอง เลขสี่ เลขหก เลขแปด เลขเจ็ด ในวิธีเลขสองกับเลขสี่ชุดจับคู่ สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสาม สองห้า สองเก้า ศูนย์สี่ หนึ่งสี่ สามสี่ ห้าสี่ เก้าสี่ แล้วในรอบ สิบแปดจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขหนึ่ง เลขสี่ เลขเจ็ด เลขแปด เลขหก เน้นไปที่เลขหนึ่งกับเลขสี่ ชุดจับคู่ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเก้า ศูนย์สี่ สองสี่ สามสี่ ห้าสี่ เก้าสี่ ส่วนในรอบ สิบเก้าจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขสอง เลขแปด เลขหก เลขห้า เลขเก้า เน้นไปที่เลขสองกับเลขแปด ชุดจับคู่ สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสาม สองสี่ สองเจ็ด ศูนย์แปด หนึ่งแปด สามแปด สี่แปด เจ็ดแปด ก็เป็นทั้งสามช่วงเวลาของวันพุธเลยนะคะ ทุกท่านนะคะอย่าลืมนะคะ ดูรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์เสร็จแล้วอย่าลืมนะ เข้าไปรับชมในรายการรักเลขเด็ดด้วยค่ะนะคะ นอกจากจะมีการพยากรณ์ดวงชะตาของท่านโดยละเอียดแล้วนะคะ ก็ยังมีการวิเคราะห์ตัวเลขในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ด้วยค่ะ รับชมได้ทางช่องทาง ซี มี ดอท มี สาม บี บี คิกทีวี YouTube แล้วก็ TikTok นะคะ พรุ่งนี้มาพบกันใหม่ค่ะ กับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง ซี มี ดอท มี วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ